สวัสดีครับณ กูตาคารศาลาในพระนครไผ่สาลีอันงดงาม เรื่องราวที่เราจะมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้ ก็ได้เริ่มต้นขึ้นที่นั่นครับ เรื่องราวจากเอกปัณณชาดก บทเรียนที่สอนเราผ่านต้นไม้เพียงใบเดียว ในมหานครไผ่สาลีเนี่ยนะครับ มีราชกุมารอยู่มากมาย แต่มีอยู่เพียงพระองค์เดียว ที่กลายเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ พระองค์เป็นใคร และทำไมเรื่องราวถึงเริ่มต้นที่พระองค์ เรามาค่อยๆ ฟังกันไปนะครับ เจ้าชายพระองค์นี้ท่านมีพระนามว่าทุตถลิชวีครับ ว่ากันว่าอารมณ์ของท่านนี่ดุร้ายหยาบคาย แล้วก็โกรธง่าย ชนิดที่ว่าหาใครเทียบได้ยากเลย ความเกรี้ยวกราดของพระองค์นี่เขาเปรียบกันเลยนะครับว่าเหมือนกับอสรพิษที่โดนรบกวน รุนแรงขนาดนั้นเลย จนแม้แต่พระบิดา พระมารดา หรือมิตรสหายก็ไม่มีใครสามารถทำให้เปลวไฟแห่งความโกรธในใจของพระองค์มอดลงได้เลยครับ พอเป็นแบบนี้พระบิดาและพระมารดาก็ทรงเป็นกังวลใจอย่างยิ่งเลยครับ กลัวว่าถ้าปล่อยไว้แบบนี้ต่อไปเนี่ย พระโอรสอาจจะนำความเดือดร้อนมาสู่ตัวเองแล้วก็คนอื่นได้ สุดท้ายก็เลยตัดสินใจทำในสิ่งที่คิดว่าเป็นหนทางเดียวแล้วล่ะครับ คือการนำพระกุมารไปเข้าเฝ้าพระศาสดา ด้วยความหวังว่าพระโอวาทของพระองค์จะสามารถขัดเกลาจิตใจที่แข็งกระด้างของพระโอรสได้ และแล้วนะครับ การเดินทางของเจ้าชายทุตลิชวีก็มาถึงจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากๆเลย เมื่อพระองค์ได้ไปเข้าเฝ้าพระศาสดา เพื่อที่จะได้ฟังโอวาทที่จะเปลี่ยนชีวิตของพระองค์ไปตลอดกาลเลยครับ พระศาสดานะครับก็ทรงชี้ให้เห็นถึงโทษของความโกรธไว้อย่างชัดเจนเลยครับ ท่านตรัสว่าคนที่โกรธบ่อยๆเนี่ยนะ ต่อให้เป็นคนใกล้ชิดแค่ไหน ก็ไม่มีใครอยากจะเข้าใกล้หรอกคำพูดที่เต็มไปด้วยความโกรธ มันก็ไม่ต่างอะไรกับอาวุธเลยนะครับ ที่คอยสร้างความกลัวให้กับคนอื่น และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ความโกรธเนี่ยมันเผาใจของเราเองทำให้ผิวพรรณหมองคล้ำจิตใจไม่สงบ และยังนำพาเราไปสู่ภพภูมิที่ไม่ดีในอนาคตอีกด้วย แล้วเชื่อไหมครับว่า สิ่งที่น่าอัศจรรย์ก็เกิดขึ้น เพียงแค่ได้ฟังพระโอวาทแค่ครั้งเดียวนะครับ ครั้งเดียวเท่านั้น เจ้าชายทุตลิชวีที่เคยเกรี้ยวกราดเนี่ย กลับกลายเป็นคนสุภาพอ่อนโยน อดทนอย่างไม่น่าเชื่อเลยครับ ถึงขนาดที่ว่าไม่ว่าใครจะมาว่าร้ายหรือทำร้ายยังไง ท่านก็ไม่เคยกลัวตอบเลย มันเหมือนกับงูพิษร้ายที่ถูกถอนเขี้ยวออกไปจนหมดสิ้นเลยแหละครับ พอเห็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเร็วขนาดนี้เนี่ย เหล่าภิกษุก็เกิดความสงสัยขึ้นมาเหมือนกันนะครับว่า เอ๊ะ แค่โอวาทครั้งเดียวเนี่ยนะ จะสามารถกำราบจิตใจที่ดุร้ายขนาดนั้นได้ยังไงกัน และเพื่อที่จะตอบคำถามนั่นแหละครับ พระศาสดาจึงได้ทรงเล่าย้อนไปถึงเรื่องราวในอดีตชาติ ซึ่งเป็นที่มาของบทเรียนที่ลึกซึ้งมากๆเรื่องนี้ครับ และนี่แหละครับคือที่มาของบทเรียนจากหน่อไม้ ย้อนกลับไปในอดีตกาลอันไกลโพ้นเลยนะครับ มีดาบสผู้ทรงศีลท่านหนึ่ง ท่านอาศัยอยู่ในพระราชอุทยาน ซึ่งพระราชาในเมืองนั้นนะครับ ก็เลื่อมใสในตัวท่านดาบสมาก แล้วก็บังเอิญว่า พระองค์ก็มีพระโอรสที่นิสัยดุร้าย ไม่ต่างอะไรกับเจ้าชายทุตลิชวีเลย ก็เลยนำพระโอรสมาขอให้ท่านดาบสช่วยอบรมสั่งสอนให้ มีอยู่วันหนึ่งครับ ท่านดาบสก็พาพระกุมารเดินเล่นไปในสวน แล้วท่านก็ชี้ไปที่หน่อสะเดาเล็กๆ ต้นหนึ่งที่เพิ่งจะงอกขึ้นมาจากดินเลยครับ มีใบอยู่แค่2ใบเท่านั้นเอง และท่านก็บอกให้พระกุมารลองเด็ดใบมาชิมดู ซึ่งก็แน่นอนครับว่าเจ้าชายน้อยก็ทรงแปลกพระทัยมากเลย พอใบสะเดาแตะที่ลิ้นเท่านั้นแหละครับ โอ้โห รสขมที่มันรุนแรงเหมือนกับยาพิษเนี่ยก็แผ่ซ่านไปทั่วเลย พระกุมารก็รีบคายทิ้งแทบไม่ทันเลยครับ แล้วก็อุทานออกมาด้วยความไม่พอใจว่า โธ่เอ้ย แค่หน่อไม้เล็กๆ ยังขมได้ขนาดนี้ ถ้ามันโตขึ้นจะขมขนาดไหนกัน ว่าแล้วพระองค์ก็ถอนหน่อสะเดาต้นนั้นขึ้นมา ขยี้ทิ้งด้วยความโมโหเลยครับ พอท่านดาบสเห็นแบบนั้นนะครับ ท่านก็เลยให้บทเรียนที่สำคัญมาก ท่านพูดว่า ดูก่อนเจ้าหนู หน่อสะเดานี้มันก็เหมือนกับนิสัยที่ไม่ดีของเรานั่นแหละ ถ้าเราไม่รีบกำจัดมันตั้งแต่ตอนนี้ ปล่อยให้มันเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ความร้ายกาจของมันก็จะยิ่งเพิ่มพูน จนสุดท้ายก็จะไม่มีใครอยากอยู่ใกล้ แล้วก็จะถูกสังคมปฏิเสธ ก็เหมือนกับหน่อสะเดาที่เจ้าเพิ่งถอนทิ้งไปเมื่อกี้นี่เอง คำสอนที่ดูเหมือนจะเรียบง่ายนะครับ แต่ว่ามันลึกซึ้งมาก มันเหมือนกับไปปลุกให้พระกุมารตื่นจากความมืดบอดเลยครับทำให้พระองค์ทรงสำนึกได้ แล้วก็ตั้งปณิธานกับตัวเองเลยว่าจะกำจัดหน่อแห่งความโกรธในใจของตัวเองให้ได้ นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมานะครับ พระองค์ก็เปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่เลย จนกระทั่งได้ขึ้นครองราชย์เป็นพระราชาผู้ทรงธรรมในที่สุดครับ และเมื่อเรื่องราวในอดีตได้จบลงนะครับ พระศาสดาก็ได้ทรงเฉลย ถึงความเชื่อมโยงที่น่าทึ่ง ระหว่างผู้หว่านและผู้ถอนในเรื่องเล่าทั้งสองเรื่องนี้ครับ พระองค์ทรงเฉลยว่า พระกุมารที่ดุร้ายในอดีตชาตินั้น ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ ก็คือเจ้าชายทุตลิตชวีนั่นเอง ส่วนดาบสผู้ที่มอบบทเรียนอันล้ำค่านั้น ก็คือพระองค์เองในชาติก่อน ดังนั้นเนี่ยบทเรียนที่เคยได้รับในอดีต มันจึงส่งผลมาถึงปัจจุบันนี้เองครับ และจากเรื่องราวทั้งหมดที่เราได้ฟังกันมานะครับ ก็มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดแล้ว นั่นก็คือคติธรรมเพื่อชีวิต ที่เราทุกคนสามารถนำไปปรับใช้ได้ในชีวิตประจำวันของเราเลยครับ ข้อคิดสำคัญจากชาดกเรื่องนี้ก็คือ นิสัยที่ไม่ดีต่างๆของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นความโกรธ ความเกียจคร้าน หรือความเห็นแก่ตัว แม้ว่าตอนแรกมันอาจจะดูเป็นเรื่องเล็กๆ น้อยๆนะครับ แต่ถ้าเราปล่อยปละละเลยมันไป มันก็จะค่อยๆ เติบโตขึ้นจนหยั่งรากลึก แล้วก็จะแก้ไขได้ยากขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นผู้มีปัญญาจึงควรรีบสำรวจ แล้วก็กำจัดหน่อแห่งความชั่วในใจของเราซะ ตั้งแต่เนิ่นๆ ก่อนที่มันจะเติบโตจนทำร้ายทั้งตัวเราเอง แล้วก็คนรอบข้างครับ คำถามสุดท้ายจึงย้อนกลับมาที่เราทุกคนนะครับว่าหน่อไม้แห่งความไม่ดีที่อาจจะกำลังค่อยๆ เติบโตอยู่ในใจของเรานั้น เราจะรอจนมันขมขื่นเกินกว่าจะแก้ไขไหว หรือว่าจะเลือกถอนมันทิ้งเสียตั้งแต่ตอนนี้ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับฟังเรื่องราวในวันนี้ หวังว่าข้อคิดจากเอกปัณณชาดก จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วกลับมาพบกับเรื่องราวดีๆ จากนิทานชาดกได้ใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ